สวัสดีค่ะ หยุดแล้วทำอะไรดีวันนี้นะคะ เราจะมาสอนเพื่อนๆทำมงกุฎจากคอตตอนบัดกันนะคะ อุปกรณ์และวิธีทำมีอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นกระดาษนะคะ ก็ เพื่อนๆเลือกกระดาษที่มันแข็งๆหน่อยนะคะ ก็จะมีอยู่สองไซส์นะคะ ไซส์แรกก็คือความกว้างตรงนี้นะคะสองเซนติเมตร ความยาวนะคะอยู่ที่สามสิบสี่เซนติเมตร กับอันที่สองนะคะ ความกว้างสองเซนติเมตร แต่ความยาวตรงนี้เท่ากับยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ หรือเอาง่ายๆเพื่อนๆลองวัดดูให้มันพอดีกับรอบหัวของเรานะคะ อันต่อมาก็จะเป็นกรรไกรนะคะ คอตตอนบัดนะคะ กระดาษอันนี้นะคะ ขนาดของมันนะคะอยู่ที่ กว้างสิบนะคะ ยาวสิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ เอาไว้ทำดอกกุหลาบ ส่วนเหรียญสิบอันนี้เอาไว้เป็นแบบที่เอาไว้ทำเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ปืนกาว แล้วก็ดินสอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่า ตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวของเอ่อดอกกุหลาบกันนะคะ โดยเราจะใช้เหรียญสิบอันนี้นะคะ เป็นแบบในการวาดวงกลมนะคะ วาดไปประมาณสิบกว่าอันก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำการ ตัดกัน ตัดได้เป็นวงกลมแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยววิธีการต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นกุหลาบกันนะคะ วิธีการก็คือให้เรานะคะ ตัดเข้าเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ นะคะ ตัดแบบนี้ทุกอันนะคะ วิธีการทำดอกกุหลาบนะคะ ให้เราใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ม้วนตรงปลายนี้นะคะ ให้มันเข้ามา แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำทั้งหมดเลย เราทำตัวของดอกกุหลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขั้นตอนต่อไปกันก็คือเราจะตัดตัวของ cotton bud นะคะ ตัด cotton bud อันนี้นะคะ ให้เป็นสองไซส์นะคะ ก็จะเป็น cotton bud นี้นะคะ มันยาวความยาวของมันนะคะ อยู่ที่ประมาณเจ็ดเซนติเมตร นะคะเจ็ดเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดแบบให้มันเป็นแบ่งเป็น สามกับสี่นะคะนี่สามกับสี่ตัดแบบนี้ก็จะได้สองไซส์นะคะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวเราไปตัด cotton bud กันก่อนนะคะ
แนวเสือไปนั่งเลย
เราก็จะได้ cotton bud ขนาดที่เป็นแบบยาวแล้วก็แบบสั้นแบบนี้นะคะ อ่าแบบนี้นะ เดี๋ยวขั้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอา cotton bud นี้อันนี้นะคะ ประกอบไปกับกระดาษอันนี้นะคะ อันนี้เราใช้อันแผ่นยาวนะคะ แผ่นสั้นอยู่นี่ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราแบ่งครึ่งกระดาษก่อน ทำรอยบนกระดาษนะคะ แบ่งครึ่งก่อน เดี๋ยวเราจะเอาตัวของ cotton bud นะคะ ติดโดยที่ให้ปลายของมันอยู่ตรง เส้นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เเราจะเริ่มทำที่แรกนะคะ ก็คือบริเวณตรงกลางตรงนี้ก่อนนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ เอาอันยาววางไว้ตรงกลางก่อน ตามด้วยอันสั้นนะคะ เว้นไว้ระยะห่างไว้ประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะคะ สลับเป็นสูงต่ำสูงต่ำสลับกันไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้อันสั้นนะคะ ลงไปตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งสองข้างเลย เราติด cotton bud เสร็จแล้วนะคะ ขั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาตัวของดอกกุหลาบมาติดบริเวณตรงนี้กันนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆให้มันเต็มตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะคะก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะเริ่มสวยแล้วใช่ไหมคะต่อไปนะคะเราจะมาเอาหัวของ คอตตอนบัดอันที่เหลือนะคะเอามาใส่ นะคะเห็นไหมคะ เอามาใส่ใน ดอกกุหลาบนะคะแบบนี้นะคะ ทุกอัน เห็นไหมคะมันก็จะทำให้มันสวยโดดเด่นขึ้นมานะคะ วิธีการก็คือเอาอันที่เหลือนี่นะคะมาตัดนะคะ เอาบริเวณตรงนี้นะคะ เราใช้กุหลาบสิบห้าดอกอันนี้เราก็ตัดสิบห้าอันนะคะ อ่าตอนนี้นะคะเราก็ใส่ตรงนี้ครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปประกอบเป็น มงกุฎกันนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นมงกุฎหน้าตาแบบนี้นะคะเดี๋ยว เราจะลองไปสวมกันให้ดูนะคะว่าเสร็จแล้วมันจะสวยขนาดไหน นี่นะคะก็เป็นมงกุฎจากคอตตอนบัดที่เราทำเสร็จกันนะคะเป็นไงบ้างคะพี่ช้างใส่แล้วสวยไหมคะถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ